ซื้อหน้าฝรั่งหลวงพ่อทบผู้คนค้นหา การไปทั่ว อยากได้ไว้ขึ้นขอสักองค์ อยากได้ไว้ขึ้นขอสักองค์บารมีหลวงพ่ออดลใจ เป็นแรกของหลวงพ่อทบถึงเสียงโด่งดังแห่งวัดศิลาโมง ผู้คนล้นหลามแห่กันไปหา ผู้คนล้นหลามแห่กันไปหาขอพรหลวงพ่อคุ้มครองปลอดภัยสองวัด ทั้งเผือกชนแดนหลวงพ่อสร้างไว้ให้ลูกหลานสืบไป ขอบารมีหลวงพ่อทบนั้น ขอบารมีหลวงพ่อทบนั้นปกป้องคุ้มภัยให้ลูกหลานรวยรวยสายแหวนเพชรจะกลับอีกวงตะกรุดอาธงชาติอย่าลืมใส่ไป ใส่แล้วขอให้โชคดี ใส่แล้วขอให้โชคดีมั่งมีสีสุข ข้าแค่ปลอดภัย โอ้ โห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  สาธุ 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 ลูกซื้อหน้าฝรั่งพ่อทบผู้คนโลหา นั้นไปทั่ว อยากได้ไว้ขึ้นคอสักองค์ อยากได้ไว้ขึ้นคอสักองค์บารมีหลวงพ่ออดลใจ สองวัด ทั้งเผือกชนแดนหลวงพ่อสร้างไว้ให้ลูกหลานสืบไป ขอบารมีหลวงพ่อทบนั้น ขอบารมีหลวงพ่อทบนั้นปกป้องคุ้มภัยให้ลูกหลานรวยรวยใส่แหวนเพชรถ้ากลับอีกวงตะกรุดอาธงชาติอย่าลืมใส่ไป ใส่แล้วขอให้โชคดี ใส่แล้วขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขขาดแคล้วปลอดภัยขาดแคล้วปลอดภัยโห โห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  โห สาธุ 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 ปุตตกาโมระเพปุตตัง ธนกาโม ระเพทะนัง ธนโภคังพวันตุเมสาธุ รวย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 